สวัสดีค่ะสเปียกรบเนี่ยนะ วันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะยายแซบก็หางานมาให้น้องปีนะคะ น้องปีก็บอกว่าเอาค่ะ งานทำความสะอาดห้องนะคะ นี่นะคะยายแซบก็เดินตามนะคะ บอกยายเดินดีๆนะ เห็นกระเบื้องข้างบนไหม ลมพัดตอนนั้นนะคะ เป็นพายุนะคะ กระเบื้องก็หลุดเป็นบางส่วนนะคะ พายายยายแซบขึ้น ลิฟต์นะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะอ่าชั้นสี่ใกล้ถึงแล้วยายแซบว่าไปดูห้องนะ ก็ยังไม่เคยเห็นห้องเหมือนกันโอ้
เห็นไหม อันนี้ห้องใหม่นะคะ จะมาทำความสะอาดให้พี่เขา นี่
ปีดูเอาเรียกเขาข้างนอก จะเรียกเขา
ยายกับต้นลูกตาลนั่งอยู่ข้างนอกก่อนเนอะ
ปีดูเอานะ
อ่านั่งนั่ง
เออ
เอาโต๊ะมาให้นั่ง นั่งหน้าห้องนี้แหละไม่ต้องไปไหน นี่นะคะ โอ้โห
เปิดข้างหลัง
นี่นะคะ โอ้
ปีดูก่อน
ข้างหลังนี้ก็คือมีขี้นก อ่า เป็นเป็นเรื่องปกตินะคะที่ห้องยังไม่มีคนมาอยู่นะคะ โอ้ จิ้งจกอะไรก็อยู่เพียบเลยนะคะตอนนี้ โอเคนะคะ วันนี้นะคะน้องปีก็จะมาทำความสะอาดนะคะทุกคนค่ะ ยายแซบหางานให้นะ ติดกับบำบัดน้ำเสียพอดีเลย แต่ห้องนี้เป็นห้องที่เขากำลังจะเข้ามาอยู่นะ ตรงนี้น่าจะเป็นของ อ่าก่อสร้างนะคะ เราก็จะมาทำความสะอาด อันดับแรกนะคะก็จะมาทำความสะอาดตรง อ่าในห้องนอนก่อนนะ
ไปไอ้พี่กุญแจไว้ไหนหนู
นี่
เอามาใหญ่ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวเอาเออ เอาถ่ายไป
ถ่ายไว้ดู
ตามนะ
โอเค
ไม่นั่งไม่ย้ายนั่ง
นี่นะคะขอดูห้องน้ำหน่อยนะ โอเค
ไม่นั่งนั่งก็บอก
ตรงนี้ก็มีแต่ขี้นกหลังบ้านนะคะ นะ เดี๋ยวน้องปีจะมาทำห้องนี้ให้สะอาดที่สุด
ไปดู
โอเค
ตีราคาเข้าไป
เปิดประตูมาก็เจอหลังบ้านกับห้องที่จะก้าวเข้านะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นทางที่จะไปหลังบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ก่อนจะถึงห้องนอน ตรงนี้เป็นห้องนอนนะคะ นะคะ ทุกคน ตรงนี้ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำความสะอาดให้เนียบเลยนะคะ โอเค สู้ๆค่ะ
ตอนนี้นะคะทำความสะอาดเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะคะ นี่ เดี๋ยว มาเช็ดดูผลงานนะคะ โอเค เช็ดจนเช็ดจนมือซีดเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ ดีกว่าตอนมาเมื่อกี้ไหมเอ่ย นี่เงาเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย ส่วนหลังบ้านนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สะอาดวิ่งเลยนะคะ นี่ มาดูห้องน้ำสักหน่อย นี่นะคะ พร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ปิ้งเลย ห้องน้ำเปิดไฟได้ไหม เขายังไม่ต่อไฟมายาย เขายังไม่ไป แจ้งหรือเปล่า นี่สะอาดแล้ว ที่นั่งสารที่สุดก็คือยายแซบนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ สามชั่วโมงนะคะ ทุกคนค่ะ สามชั่วโมงนะยายเนาะ เรามาเก้าโมงอะ เนาะสี่ชั่วโมงไหม โอ้ยนี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอ้ย มีความสุขมากเลยนะยายพอทำเสร็จเนาะ โอ้ยบ๊ายบาย ขอให้ถูกหวยนะ โอ้ย ขอ ขอเจ้าที่เขา เสร็จแล้วนะคะ เอี่ยมเลย ไปแล้ว <laughs> ทำงานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะลงข้างล่าง โอเค แหมมีลิฟต์มีลิฟต์มารับด้วยนะยาย เต่งจริงเต่งสาม สี่สอง หนึ่งโอเค คราวนี้เราก็ต้องเดินกลับบ้านนะยาย นั่งลิฟต์มาออกจะเท่เลยอะเสร็จแล้ว นี่นะคะยายแซบเก่งมากเลยไม่ห่วงนอนเลยวันนี้ โอ้เก่งจังเลย นู่นไปฝั่งนั้น ฝั่งนั้นไหมนู่น ทะลุ ยาย เรานี่เหมือนจริงๆนะ เหมือนอะไรกันนี่ยาย เหมือนคนจะไปอะไรสักอย่าง เหมือน เหมือนจริงยาย